วันนี้เรามาให้ดูตัวผลงานกระจกที่เราติดตั้งไปแล้วครับ
บ้านของพี่ Kris นั่นเองเป็นวันที่พวกเราเข้ามาติดตั้งวันสุดท้ายก่อนส่งงานและเราจะพาเข้าไปดูขั้นตอนการทำงานขั้นตอนการติดตั้งจากทีมช่างของ RENN GLASS กันไป
ไป อันเนี้ยจะเป็นจุดที่นิยมมากที่สุดในส่วนของหลังเคาน์เตอร์ครัว ลูกค้าท่านเนี้ยเลือกเป็นกระจกเงาชา
ติดออกมามันดู modern มากเลยนะคุณนัท
ใช่ถูกต้องครับ จากที่มันดูแคบๆก็ทำให้มันดูกว้างขึ้น
ข้อดีคือมันเช็ดทำความสะอาดง่ายเนาะ
ถูกต้องครับ
มันเลือกได้หลายสีแล้วก็ทนทานต่อความร้อนได้ค่อนข้างดีเนาะ เอ้ยถ้าบ้านเรามีฮูดแบบนี้ติดได้ไหมหรือมันมีวิธีติดยังไงบ้าง
ถ้ากรณีที่มีฮูดนะครับ เราสามารถที่จะติดตั้งได้
มันได้อยู่2วิธีวิธีแรกเลยก็คือบากกระจกเป็นตัวยูอย่างที่2เลยเป็นกระจกแผ่นเล็กให้พอดีฮูดแล้วก็ต่อซ้ายขวาให้เป็นแผ่นใหญ่
ถูกต้องครับ
ใช้เนี้ยมันก็จะติดเต็มพื้นที่เลยแล้วก็บากปลั๊กไฟอะไรเนี่ยทำได้เนียนเลยร้านเรา RENN GLASS โอ้เขาติดล้อกันมาเลยนะคุณนัท
เราติดเต็มพื้นที่ครับ
มันก็ต้องทำการแบ่งกระจกให้เข้ากับพื้นที่ซึ่งอันนี้เป็นจุดขายของ RENN GLASS เลยในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ตรงใจลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ผลงานการติดตั้งเรารับประกันว่าเนียนทุกจุดนะครับผม
ถูกต้องครับผม ในส่วนตรงนี้ครับจริงๆมันคือเป็นโถงทางเดินของบ้านเนี่ยแหละครับค่อนข้างมืดแล้วก็แคบการแก้ปัญหาตรงนี้ครับเราก็จะติดกระจกเงาที่เป็นแผงใหญ่เลยเพื่อทำให้พื้นที่ตรงนี้ครับมันดูกว้างดูโปร่งขึ้น
การแก้ปัญหาที่สั้นที่สุดใช้งบประมาณที่น้อยที่สุดก็คือการติดกระจกเพิ่มให้บริเวณนี้มันดูกว้าง
อันนี้เป็นตัวกระจกชาทองครับ
เบอร์ rose gold นั่นเองเนาะของทางร้านเราดีไซน์แบบแบ่งบนและแบ่งล่างเพื่อให้ตรงกลางเนี่ยมันเป็นแผ่นใหญ่เนียนทุกจุดเลยอ่ะ เอาละครับผมแล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยก็คือผนังตรงนี้เลยโถงสูงนะครับหรือโถงบันไดนั่นเอง
ใช่ครับผม เราก็จะเลือกใช้เป็นกระจกเฉดสีเงาทอง rose gold เหมือนกันครับ ซึ่งในการติดตั้งเนี่ยเราก็จะเลือกใช้เป็นกระจกที่เป็นตัวเจียปรี เพราะว่าตัวเจียปรีครับเวลามันโดนแสงไฟหรือว่ามีการสะท้อนของ chandelier ครับมันก็จะทำให้เล่นกระแสได้ดีขึ้นครับ
ดูแบบ luxury เข้าไปอีก
ดูหรูหราขึ้นเยอะครับ
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นใต้บันได เราก็จะทำเป็นกระจกแบบตัดเฉียงตามพื้นที่เลยและเจียปีทุกแผ่นซึ่งมันดูเหมือนง่าย
ต้องครับ
แต่มันไม่ง่ายเลยนะเพื่อนๆ คือมันต้องแบบ
ต้องพอดี
มันต้องพอดีอะถ้ามันเหลื่อมหรือกระเดิดนิดนึงมันก็จะเห็นเลย เพราะว่ามันเป็นผนังโชว์ด้วย
ใช่ถูกต้อง
ต่อมาก็จะเป็นตัวผนังด้านทางขึ้นที่เรากำลังติดตั้ง ต้องบอกเลยว่ายุคนี้ฮิตมากทำให้บ้านมันดู grand ผนังตรงนี้จากที่มันสูงแล้ว มันก็จะดูสูงดูกว้างขึ้นไปอีก แสงไฟกับกระจกเนี่ยมีผลต่อการให้สีของกระจกนะ
มีผลมากๆครับ
ไฟขาว mood กระจกก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งไฟเหลืองไฟส้ม mood กระจกมันก็จะออกมาเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ
ใช่ถูกต้องครับ
ครบจบในแผงเดียวเลย อย่างตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังไล่เก็บงานทำความสะอาดกันอยู่นะ เราก็จะมีการเก็บขอบ เก็บพวกยาแนวให้แบบว่าทุกรอยต่อไร้ที่ติเลยเนาะ เราทำทุกงานด้วยใจ ลูกค้าต้อง happy ได้ความสุข ได้ความประทับใจกลับไปนะครับ แนะนำไอเดียใช้กระจกสำหรับการตกแต่งห้องนอน มุมนี้ก็จะเลือกเป็นกระจกสี rose Gold เพิ่มความกว้าง สามารถ recheck ตัวเองก่อนออกไปข้างนอกได้
ใช่ ถูกต้องครับ
อีกจุดหนึ่งโต๊ะเครื่องแป้ง
อันนี้ก็คือไฮไลท์เลย
นี่ กระจกซ่อนไฟนี่หรือเราจะเพิ่มเป็น touch screen ขึ้นมาก็ได้ หรือจะเพิ่มเป็น smart มีลำโพงฟังเพลงบลูทูธเนี่ยร้านเรามีหมดนะ ส่วนตู้เสื้อผ้า อันนี้ลูกค้าก็ใช้เป็นลอนแก้ว ก็ให้ mood and tone อีกอารมณ์หนึ่งเข้าไปอีก กระจกเนี่ยมันเอามาตัดตาม shape ตัดตามแบบได้ไหมจริงๆมันทำได้นะ สามารถนำมา matching กับวัสดุอื่นๆได้ ไม่ให้มันเรียบจนเกินไปก็อันนี้ก็เป็นไอเดียนะเผื่อเอาไปแต่งห้องกันนะครับพี่เขาก็ให้เราออกแบบเพิ่มด้วยนะ เห็นผลงานตรงนั้นแล้วก็เลยจะสั่งตรงนี้เพิ่ม ส่วนการวัดหน้างานเนี่ยเราก็จะมีตั้งเลเซอร์ก่อนทุกครั้ง เพราะว่าตั้งเลเซอร์ปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าผนังมันล้มด้านไหนหรือมันฉากด้านไหน เพื่อที่ว่าเวลามันติดตั้งออกมาเนี่ยมันก็จะเป๊ะแนบชิดสนิททุกแผ่นนั่นเองนะครับ
ช่วงแรกก็เห็นการโฆษณาใน Facebook นะครับมันน่าจะเหมาะกับบ้านเราก็เลยสอบถามไปครับเจ้าหน้าที่ก็ดูแลอย่างดีให้คำตอบแนะนำเข้ามาวัดพื้นที่ได้รวดเร็วทันใจครับหลังจากนั้นทางผมก็ให้ RENN GLASS เข้ามาดูแลครับผลงานก็ได้อย่างที่เห็นตอนนี้ครับผม
ขอบคุณมากนะครับพี่ Kris ที่ไว้วางใจให้ทาง RENN GLASS ดูแลนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละคุณนัทวันนี้เราก็จบกันไปแล้วนะครับ
ครับผม
หวังว่าคลิปของเราเนี่ยจะเป็นไอเดียสำหรับการตกแต่งบ้านด้วยกระจกให้กับใครหลาย ๆ คนได้นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากปรึกษาสอบถามด้านกระจก สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย ทางเราก็จะมีทีมงานฝ่ายแบบคอยดูแลคอยแนะนำให้นะครับ หรือใครอยากให้เข้ามาดูพื้นที่ออกแบบให้ไม่ต้องเกรงใจนะ ติดต่อโทรเข้ามาเลยเดี๋ยวเราจะส่งทีมงานเข้ามาช่วย คุณดูแลออกแบบให้ รับรองสวยถูกใจแน่นอน
ครับผม
ก็ยังไงเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามดูพวกเราจนจบ
ครับ ได้
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ